บทที่สี่ เสียงเรียกของปิยนุชทำให้ร่างของพงศูนย์สุริเยนผงะบามาเบื้องหน้าเล็กน้อย ใบหน้าอันคมสันของเขาแดงระเรื่อด้วยความปิติยินดี ริมฝีปากของเขาเผยอยิ้มเมื่อพึมพำออกมาเบาๆว่า คุณน้อย นาฏวดีของผม คำพูดของนายสุริเยนหนุ่มทำให้คุณปนดกับคุณชาญอรรถการแอบสบตากันอย่างพึงพอใจ ส่วนปริยานุชนั้นเธอได้ยืนเหลียวซ้ายแลขวา มองดูบิดาผู้ให้กำเนิดและขุนชาญอย่างปรึกษาขอความเห็น ในเมื่อพงศูนย์ได้ยื่นมือทั้งสองของเขาออกมาเบื้องหน้า เพื่อรอรับมือนาฏวดียอดรักของเขา ผู้เกิดก่อนทั้งสองได้พยักหน้าแก่ปริยานุชเป็นเชิงบอกให้เธอส่งมือของเธอให้พงศูนย์ ดังนั้นชายหนุ่มเรียกชื่อนาฏวดีอีกครั้ง ปิยานุชจึงได้ตรงเข้าไปหาเขาอย่างแช่มช้า พร้อมส่งมือทั้งสองให้แก่เขา คุณน้อยมากับอาขุนใช่ไหม พอนายสุริเยนถามเสียงอ่อนโยน พลางบีบมือเล็กๆที่อยู่ในอุ้งมือของเขาเบาๆ ใช่ครับ อาขุนเป็นผู้พาคุณน้อยเข้ามาพบคุณพงษ์ คุณชาญอรรถการตอบแทนปิยานุชด้วยรู้ดีว่าขณะนี้จิตใจของเธอยังไม่อยู่ในสภาพปกติ ซึ่งทุกสิ่งก็เป็นความจริงดังความเข้าใจของขุนชาญ ทั้งนี้ก็เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของปริยานุชที่ถูกชายหนุ่มสัมผัสมือด้วยกริยาอันอ่อนนุ่มนวลและบอกถึงความเสน่หาของเขาที่มีต่อเธอ ดังนั้นถึงจะรู้ว่าเธอเป็นเพียงตัวแทนของนาฏวดี ก็ยังอดที่จะประหม่าอายไม่ได้ อาก็มาเยี่ยมคุณพงศูนย์ด้วย คุณปนดพูดขึ้นบ้าง คุณอาปนดหรือครับ ชายหนุ่มย้อนถามเมื่อจำเสียงได้คลับคล้ายคลับคลา ครับ อาเอง ผู้เกิดก่อนตอบ ด้วยเหตุนี้พงศูนย์จึงจำใจปล่อยมือของปริยานุชซึ่งเขาเข้าใจว่าเป็นนาฏวดีอย่างเสียดาย เพื่อทำความเคารพสุภาพบุรุษผู้เป็นแขกและบิดาคู่มั่น นางสาวนวกิจคนสุดท้ายหันไปยิ้มกับบิดาของเธออย่างน่ารัก แก้มทั้งสองยังเป็นสีชมพูเรื่อด้วยความเก้อกระดาก เธอถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อมือทั้งสองถูกปล่อยเป็นอิสระ แต่แล้วปิยานุชก็ทำหน้าเมื่อย เมื่อถูกทนายชราประจำตระกูลสุริเยน หรือลุงขุนของเธอ กะเกณฑ์ให้นั่งบนเก้าอี้ตัวเล็กเบื้องหน้าของชายหนุ่ม ผู้ซึ่งจะดำรงตำแหน่งพี่เขยของเธอในอนาคต คุณน้อยตกลงจะไปสุริยาน้อยกับผมหรือเปล่า เขาถาม เขาหันมาถามทิศทางซึ่งเขาเข้าใจว่าคู่หมั้นนั่งอยู่ เออ เออ น้อยจะตามไปทีหลังค่ะ ปริยานุชตอบอึกอัก หมายความว่าคุณน้อยตกลงจะไปกับผมใช่ไหม พงศูนย์ย้อนถามอีกด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ซึ่งทำให้เด็กสาวมองดูเขาอย่างสงสาร ค่ะ เพราะคุณพ่อคุณแม่ท่านอนุญาตแล้ว ปริยานุชจำคำพูดของพี่สาวมาตอบ ผมขอขอบพระคุณคุณอาปนดมากที่กรุณาผม เขาพึมพำเบาๆ นายนวกิจมองดูด้วยความเวทนา พลางบอกว่า คุณพงศูนย์ไม่ต้องขอบคุณอะไรอาหรอก แต่ว่าอาจะส่งน้อยไปทีหลังคุณสักสองสามวัน เพราะเขาจะต้องลางานทางบริษัทให้เรียบร้อยเสียก่อน ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพียงแต่ทราบว่าคุณอาจะอนุญาตให้น้อยไปสุริยาน้อย ก็เป็นพระคุณแล้วครับ ชายหนุ่มรีบบอกอย่างอ่อนโยน พร้อมกับถามสตรีผู้ซึ่งเข้าใจว่าเป็นคู่หมั้นว่า คุณน้อยเต็มใจที่จะไปพักสุริยาน้อยกับผมหรือเปล่า เต็มใจค่ะ ปริยานุชตอบเสียงหนักแน่น ราวกับเธอเป็นนาฏวดีเอง และคำตอบของเธอนั้นก็เป็นเหตุให้พงศูนย์ยิ้มออกมาด้วยรอยยิ้มอันแจ่มใสเป็นสุข ผมขอบใจคุณน้อยมาก คุณน้อยจะพาใครไปด้วยสักกี่คนก็ได้ ผมอนุญาต เพราะผมรู้หมดดีเหมือนกันว่า ถ้าเราไปกันเพียงลำพัง ไม่สู้เหมาะ ถึงแม้ว่าสุริยาน้อยจะมีคนเฝ้าอยู่แล้วถึงสามคนก็ตาม แต่เขาก็เป็นเหมือนคนของผมทั้งสิ้น คุณน้อยอาจจะเหงา เออ น้อยคงไม่เหงาหรอกค่ะ เด็กสาวตอบไปตามเรื่อง พ่อจะให้น้อยเอาเจียนไปด้วย เพื่อจะได้เอาไปเป็นเพื่อนกัน คุณปนดบอกธิดาของเขา ซึ่งทำให้ปียานุชหันมาทำตาโตกับบิดา ในเมื่อเจียนเป็นพี่เลี้ยงของเธอ เหตุใดผู้ให้กำเนิดจึงจะให้ไปสุริยาน้อยกับนาฏวดี เด็กสาวเกือบจะพลั้งปากพลั้งปากถามบิดาว่า เรื่องอะไรคุณพ่อจะให้เจียนของน้องไปกับพี่น้อยล่ะคะ ในเมื่อน้อยมีสำลีอยู่ทั้งคน คุณอาช่างกรุณาต่อผมเสมอ เปล่า อากรุณาต่อลูกสาวของอาต่างหาก คุณปนดพูดพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ พงศูนย์จึงพลอยหัวเราะไปด้วย คราวนี้หนุ่มน้อยจะ คราวนี้คุณน้อยจะได้แลเห็นสุริยาน้อยสมความตั้งใจ ชายหนุ่มพูดยิ้มยิ้ม คำพูดของเขาทำให้ปริยานุชรู้ว่าพี่น้อยของเธอยังไม่เคยไปสุริยาน้อย ดังนั้นเธอจึงผสมพูดขึ้นว่า ค่ะ สุริยาน้อยนี่เหมือนสุริยาไหมคะ คุณพงศูนย์ ผมยังไม่บอกในวันนี้หรอก ผมรอไว้ให้คุณน้อยได้แลเห็นมันเอง เพื่อที่คุณจะได้ตื่นเต้นสนใจที่ได้พบเห็นมัน ถ้าเช่นนั้นน้อง เออ น้อยจะคอยวันนะคะ เด็กสาวบอกเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ครั้นแล้วเธอก็ เธอก็ต้องรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเมื่อได้ยินบิดาพูดว่า คุณน้อยคุยกับคุณพงศูนย์ก่อนนะ พ่อกับลุงขุนจะออกไปดูแม่ของน้อยสักประเดี๋ยว อ้อ คุณอาผู้หญิงมาด้วยเหรอครับ พงศูนย์ถามเมื่อได้ยินนายนวกิจเอ่ยถึงภรรยาของเขา ครับ เขามัวแต่คุยกับคุณนมสะอาด ผู้เกิดก่อนตอบในทันที ด้วยเขาได้ตระเตรียมคำพูดไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้ ชายหนุ่มพยักหน้ารับว่าเข้าใจ พลางพูดกับขุนชาญว่า อาขุนให้เด็กจัดอะไรมาให้คุณอาและคุณน้อยดื่มบ้างหรือยังครับ อาขุนจัดการเรียบร้อยแล้ว คุณพงษ์ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ว่าแต่คุณพงษ์เถิดอยากดื่มอะไรไหม อาจะสั่งเด็กให้ ท่านขุนย้อนถาม นายสุริเยนสายหน้าปฏิเสธ พอได้ยินเสียงฝีเท้าของขุนชาญอัฐการ และนายประนตออกไปจากห้องนั้นแล้ว พงศูนย์ผู้พิการก็ได้พูดกับปริยานุชว่า ผมรู้สึกว่าผมเห็นแก่ตัวเหลือเกินที่ขอร้องคุณน้อยเช่นนั้น เรื่องอะไรคะ น้อยไม่เข้าใจ เด็กสาวถาม พร้อมกับพยายามทำจิตใจให้เป็นปกติ เมื่อรู้ว่าอยู่ตามลำพังกับเขา เรื่องการขอร้องให้คุณน้อยไปสุริยาน้อยของผม เขาบอกเสียงแผ่วเศร้า ปิยานุชจึงรีบบอกว่า น้อยเต็มใจที่จะไปสุริยาน้อยกับคุณพงศูนย์ค่ะ และน้อยอยากจะขอร้องอะไรคุณพงศูนย์บ้าง คุณน้อยจะขออะไรจากผมครับ นายสุริเยนหนุ่มถามอย่างสงสัย น้อยขอให้คุณทำจิตใจให้เข้มแข็งค่ะ คุณพงศูนย์ต้องไม่อ่อนแอและท้อแท้ น้อยจะช่วยเป็นกำลังใจ และภาวนาเอาใจช่วยคุณค่ะ ปริยานุชบอกเขาอย่างอ่อนหวานตามคำสั่งของบิดาและท่านขุนชาญ ผมขอบใจคุณน้อยมาก ผมจะพยายามทำจิตใจให้เข้มแข็ง ดังที่บอกคุณ ดังที่คุณบอกผม ช่างน่าละอายเหลือเกิน ที่ผมอ่อนแอจนเกินไป ต่อไปนี้ผมจะทุ่มทั้งกำลังใจและกำลังเงินเพื่อให้ได้ดวงตาคืนมา และเพื่อคุณ นาฏวดีที่รัก ปรียานุชยิ้มให้กับตนเองอย่างพึงพอใจ เมื่อได้ยินคำพูดของคู่มั่นพี่สาว ความภูมิใจในผลงานของตนทำให้เด็กสาวคลายความเก้อกระดาก บัดนี้เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังแสดงละครอยู่บนเวที ดังเช่นเมื่อครั้งที่สมัยเธออยู่โรงเรียน น้อยกราบขอบพระคุณคุณพงศูนย์ค่ะ ที่จะทำทุกอย่างเพื่อน้อย ส่งกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ น้อยว่าวันหนึ่งคุณพงศูนย์จะต้องหายจากตาพิการค่ะ และวันนั้นผมก็จะได้แลเห็นคุณน้อย คนดีของผม แต่ถ้าตาของผมไม่หาย เสียงของชายหนุ่มแผ่วเศร้าไปประโยคหนึ่ง ปริยานุชจึงรีบปลอบเขาว่า ต้องหายค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้นายแพทย์ชำนาญการทางโรคตามากมาย ข้อสำคัญเรามีเงินพอที่จะหานายแพทย์ดีๆ รักษาได้นี่คะ ถูกแล้ว ผมมีเงินพอที่จะหานายแพทย์ดีๆรักษาได้ แต่บางครั้งเงินก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้เสมอไป เสียงของคุณพงศูนย์เบาแผ่ว แต่ถึงอย่างไรน้อยก็มั่นใจว่าคุณพงศูนย์ต้องหายค่ะ นางสาวนวกิจคนสุดท้ายพูดด้วยเสียงหนักแน่น ผมก็พยายามที่จะคิดเช่นนั้น เพราะมันทำให้เรามีความหวัง ในเมื่อครู่นี้คุณพงศูนย์บอกกับน้อย สัญญากับน้อยว่าจะทำจิตใจให้เข้มแข็งไงคะ เด็กสาวแกล้งทวนถามถึงสัญญา และเมื่อเห็นใบหน้าคมสันของพงศูนย์ สุริเยน หม่นหมองหมดความสุข ผมขอโทษที่ผิดสัญญา ทั้งๆที่จะไม่คิดก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าผมบังเอิญตาไม่หาย ผมคิดว่าเรา เราไม่ควรแต่งงาน ผมไม่กล้าที่จะฉุดคุณลงมาอยู่ในโลกแห่งความมืดของผม เพราะมันเป็นการเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ ถ้าผมดื้อดึงฉุดคุณมา เสียงของเขาบอกความขมขื่นและปวดร้าวระคนกัน ซึ่งทำให้ปิยานุชมองดูเขาอย่างเวทนา สงสาร ดังนั้นเธอจึงรีบกล่าวคำมั่นสัญญา แก่เขา แก่เขาแทนพี่น้อยของเธอว่า แต่น้อยจะรอคุณค่ะ รอจนกว่าคุณจะหาย รอจนกว่าคุณจะตาหาย ผมขอบใจคุณเหลือเกิน นาฏวดียอดชีวิต พงศูนย์พูดพร้อมกับยื่นมือของเขาออกมาข้างหน้า เพื่อขอมือของนาฏวดีของเขาอีกครั้ง ครั้งนี้ปิยานุชได้ส่งมือของเธอให้แก่เขาด้วยความเต็มใจ นายสุริเยนได้รับมือของเธอไปลูบคลำเบาๆอย่างทนุถนอมและบอกถึงความรู้สึกรักอย่างสุดซึ้ง ผมพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ดวงตาคืนมาเพื่อคุณน้อย ผมอยากแลเห็นหน้าของคุณน้อยเหลือเกิน อยากเห็นดวงตาคู่สวยของคุณที่มองผม อยากเห็นปากเล็กของคุณที่พูดว่าจะรอคุณพงศูนย์ เพราะ เขาเขาพร่ำรำพันด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน เด็กสาวจึงมองดูเขาด้วยความสงสารและเห็นใจทั้งรู้สึกเศร้าสลดใจเมื่อคิดว่าบางทีเขาและน้อยคนเขาและพี่น้อยคนสวยของเธออาจไม่มีหวังที่จะได้ร่วมชีวิตกัน ถ้าบังเอิญดวงตาของเขาไม่พิการ พงศูนย์สุริเยน และนาฏวดีนวกิจผู้น่าสงสาร คุณน้อยกำลังคิดอะไรอยู่ พงศูนย์ถามเมื่อเห็นปริยานุชซึ่งเขาเข้าใจว่าเป็นนาฏวดีเงียบไป เออ น้อยกำลังคิดถึงสุริยาน้อยของคุณพงศูนย์ค่ะ คิดถึงสุริยาน้อยของผม ไม่ใช่ของผมคนเดียวมันเป็นของคุณด้วยที่รัก เขาบอกเสียงอ่อนหวานแล้วก็กลับแผ่วเศร้าเมื่อพูดว่า เมื่ออยู่ฝรั่งเศสผมได้เคยฝันว่าวันหนึ่งเมื่อเราแต่งงานกันแล้วเราจะไปฮันนีมูนกันที่นั่น ถ้าคุณน้อยพอใจสุริยาน้อย แต่แล้วสุริยาน้อยกลับต้อนรับผมในฐานะคนตาพิการ แต่วันหนึ่งคุณพงศูนย์จะพ้นจากความเป็นคนตาพิการค่ะ ปริยานุชรีบปลอบโยนเขาด้วยเสียงแผ่วหวาน ผมจะรอวันนั้นของคุณน้อย เขาพูดพร้อมกับจะยกมือของปริยานุชขึ้นจรดจมูกซึ่งทำให้เด็กสาวนั่งตะลึงงันใบหน้าร้อนเผาเธอรีบชักมือกลับและบอกเขาเสียงสั่นว่า เออ คุณพ่อกับลุงขุนมาแล้วค่ะ ขณะนั้นขุนชาญอัตการและคุณปนดตลอดจนคุณนายพนอกับนาฏวดี ได้เข้ามาในห้องนั้นจริงๆ ปรียานุชจึงยิ้มออกมาอย่างโล่งอก พร้อมกับรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ตัวเล็กนั้นอย่างแผ่วเบา เมื่อคนทั้งหมดพากันเดินเข้ามาใกล้ยังที่ที่เธอและคุณพงศูนย์สนทนากันอยู่ เด็กสาวได้จัดแจงบุ้ยใบให้พี่น้อยไปนั่งแทนเธอ ส่วนตัวเธอนั้นรีบเดินโยงปลายเท้าออกไปยืนรับลมอยู่ที่หน้าห้อง เฮ้อ สิ้นเคราะห์ไปที ปรียานุชพูดกับตัวเองเบาๆ พลางหันไปทางเบื้องหลัง เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าที่ตามมา ครั้นแล้วเธอก็ยิ้มออกมาอย่างน่าเอ็นดู เมื่อแลเห็นว่าผู้นั้นเป็นใคร คุณน้องบ่นอะไร ลุงขุนได้ยินแว่วๆว่าสิ้นเคราะห์ สิ้นเคราะห์ น้องว่าสิ้นเคราะห์ไปทีค่ะ ที่พี่น้อยมา น้องกลัวคุณพงศุนจะจับได้จะตายไปค่ะ ว่าน้องไม่ใช่พี่น้อย ถ้าจับได้เธอคงจะโกรธมากทีเดียวค่ะ เธอต้องว่าพวกเราหลอกลวงเธอ รวมทั้งอาขุนด้วย ขุนชาญหัวเราะเบาๆอย่างอารมณ์ดี เมื่อพูดว่า แต่คุณพงศูนย์จับไม่ได้ เพราะลุงขุนและทุกคนมั่นใจแล้วว่าต้องเป็นเช่นนั้น จึงได้ขอร้องให้คุณน้อยช่วยเป็นตัวแทนของคุณ ให้คุณน้องช่วยเป็นตัวแทนของคุณน้อย ชั่วคราว ในเมื่อเสียงของคุณน้องกับคุณน้อย เหมือนกันราวกับคนคนเดียวกัน แต่น้องใจไม่ดีเลยค่ะ ขณะที่นั่งคุยอยู่กับคุณพงศูนย์ตามลำพัง น้องกลัวเธอจะจับได้ร่ำไป ปรียานุชพูดยิ้มยิ้ม ขุนชาญอรรถการมองดูใบหน้าซึ่งงดงาม น้อยด้อยกว่านาฏวดีนวกิจอย่างเอ็นดู พร้อมกันนั้นท่านขุนก็ได้เอ่ยถามขึ้นว่า คุณน้องรู้สึกว่าคุณพงศูนย์ของลุงขุนเป็นอย่างไรบ้าง น่าสงสารมากค่ะ เด็กสาวตอบโดยไม่เสียเวลาคิด ซึ่งทำให้ผู้เกิดก่อนยิ้มอย่างพึงพอใจในคำตอบนั้น เพราะรู้ดีว่าปรียานุชตอบตามความรู้สึกอันแท้จริงของเธอที่มีต่อคู่มั่นของพี่สาวร่วมสายโลหิต ลุงขุนขอบใจคุณน้องแทนคุณพงของลุง แต่น้องทราบว่าคุณพงของลุงขุนพอใจที่จะเป็นคนน่าสงสารของพี่น้อยผู้น่ารักของน้องคนเดียวค่ะ ปรียานุชพูดพร้อมกับเงยหน้าขึ้นหัวเราะกับท่านขุนเสียงใส แต่ลุงขุนรู้เหมือนกันว่าคุณพงของลุงจะขอบใจทุกคนที่ปรารถนาดีต่อเธอ ขุนชาญพูดถึงคนที่ตนรักด้วยน้ำเสียงที่ชื่นชม บูชา ดังนั้นนางสาวนวกิจคนสุดท้ายจึงถามอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าลุงขุน ลุงขุนถ้าจะรักคุณพงษ์ของคุณลุงขุนมากนะคะ คุณพงษ์เธอเป็นคนดีและน่ารัก ซ้ำเดี๋ยวนี้น่าสงสาร ลุงขุนจึงรักและสงสารเธอ ผู้เกิดก่อนพูดด้วยเสียงแผ่วเศร้า ซึ่งทำให้ปริยานุชพลอยรู้สึกเศร้าสลดใจไปด้วย เมื่อนึกถึงพงศูนย์สุริเยน ผู้พิการ จริงค่ะ คุณพงศูนย์เป็นคนดีและน่าสงสาร พี่น้อยของน้องเองก็รักคุณพงศูนย์มากนะคะ เด็กสาวบอกความรู้สึกของนาฏวดีที่มีต่อคู่มั่น พี่น้อยเศร้าและสงสารคุณพงษ์ของลุงขุนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ลุงขุนรู้และเข้าใจคุณน้อยดี ท่านขุนบอกและมองดูคู่สนทนาผู้อ่อนอาวุโสกว่าอย่างเอ็นดู ทั้งอยากจะบอกเธอต่อไปว่า ว่ารักคุณพงษ์ของลุงขุนมากมายเพียงใด แต่ความอ่อนแอและมีจิตใจอ่อนไหวอย่างพี่น้อยของคุณน้องทำให้ลุงขุนไม่แน่ใจว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ถ้าบังเอิญคุณพงษ์ในตาไม่หาย ลุงขุนคะ ปริยานุชเรียกขุนชาญเบาๆ ท่านจึงหันมามองดูเธอเป็นเชิงถาม เด็กสาวจึงตัดสินใจถามขึ้นอย่างขลาดๆว่า ลุงขุนคิดว่าคุณหมอเพื่อนของคุณพงศูนย์จะช่วยคุณพงศูนย์ได้แน่เหรอคะ สีหน้าและแววตาของท่านขุนสลดลงจนเห็นได้ชัดเจน เมื่อได้ยินคำถามของปริยานุช ลุงคิดว่าคงจะช่วยได้ แต่ลุงก็ยังไม่แน่ใจและไม่มั่นใจมากนัก ในเมื่อลุงยังไม่ได้รับคำตอบจากคุณหมอกัมพู หมายความว่าลุงขุนได้มีจดหมายเล่าเรื่องราวของคุณพงศูนย์ไปให้คุณหมอฟังเรียบร้อยแล้วหรือคะ ปริยานุชซักถามอย่างสนใจ ท่านขุนพยักหน้ารับคำพร้อมกับตอบว่า ถูกแล้ว ลุงขุนได้มีจดหมายไปถึงคุณกัมพูที่อินเดีย น้องจะภาวนาอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุณพงศูนย์ตาหายค่ะ เพราะน้องสงสารพี่น้อยและคุณพงของลุงขุนเหลือเกินค่ะ เด็กสาวบอกเสียงแผ่วเศร้า ลุงขุนขอขอบใจคุณน้องอีกครั้ง ผู้เกิดก่อนพูดด้วยน้ำเสียงตื้นตัน คืนนั้นพอรถพาออกมาพ้นเขตบ้านสุริยาของพลศูนย์แล้ว ประนดกับคุณนายพนอ ตลอดจนนาฏวดีก็ไม่ได้ปริปากพูดอะไรกันอีก ดูเหมือนทุกคนต่างกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก การเงียบงันของคนทั้งสามทำให้ปริยานุชรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ ดังนั้นเธอจึงเผลอถอนใจออกมาดังๆ ตายจริงยายน้อง มารดาอุทานออกมาอย่างตกอกตกใจ และหันมามองดูอย่างตำหนิติเตียน ปริยานุชจึงหน้าสลดลงในทันที พลางอ้อมแอมพูดว่า น้อง น้องขอโทษค่ะ เธอน่ะ เป็นสาวเป็นนาง ทำอะไรควรระวังหน่อยนะจ๊ะ คุณนายพนอพูดเป็นเชิงสั่งสอน คุณแม่คะ นาฏวดีได้เรียกมารดาของเธอขัดขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ปริยานุชถูกดุต่อไป น้อยเรียกแม่ทำไมจ๊ะ นางนวกิจหันมาถามธิดาคนโตอย่างอ่อนหวาน ปริยานุชจึงแอบสะกิดพี่สาวซึ่งนั่งอยู่เคียงข้างเธอ เป็นการบอกว่า คุณแม่ลำเอียงจนเห็นชัด ที่กับน้องดูเอาว่าเอา แต่กับพี่น้อยท่านพูดหวานหวาน แม้นจะมีอารมณ์หม่นหมอง นาฏวดีก็อดที่จะลอบยิ้มไม่ได้ เมื่อแลเห็นกิริยาอาการของน้องสาว น้อยอยากจะถามคุณแม่ค่ะ ถามเรื่องอะไรจ๊ะ คุณนายพนอรีบถาม เรื่องไปสุริยาน้อยค่ะ ตกลงคุณแม่กับคุณพ่อจะให้น้อยไป ใช่ไหมคะ นางนวกิจหันไปสบตาสามีนิดหนึ่ง เมื่อได้ยินคำถามของธิดาสุดสวาท ปะ เปล่าจ้ะ น้อยจะไปได้ยังไงกัน ในเมื่อน้อยมีงานทำนี่ลูก แต่เมื่อกี้คุณแม่รับปากว่าจะให้น้อยตามคุณพงศูนย์ไปสุริยาน้อยที่หลัง นาฏวดีพูดอย่างสงสัย ใช่จ้ะ แม่รับปากคุณพงศูนย์เช่นนั้นจริงๆ มารดารับคำ เมื่อรับคำเธอแล้ว เมื่อรับคำเธอแล้ว เราจะไม่ไปจะดีเหรอคะคุณแม่ นาฏวดีเต็มไปด้วยความสงสัยเคลือบแคลงใจ คุณปนดจึงได้เอ่ยขึ้นบ้างว่า พ่อกับแม่ได้ตกลงอะไรกันบางอย่างเรียบร้อยแล้ว และครั้งนี้พ่อกับแม่คงต้องขอความร่วมมือจากน้องสาวของน้อยด้วย ปริยานุชเบิกตาโตเมื่อได้ยินคำตอบของบิดา ดังนั้นเธอจึงเอ่ยปากถามขึ้นว่า น้องน่ะเหรอคะ คุณพ่อขา จ้า น้องของพ่อ ผู้ให้กำเนิดตอบเสียงอ่อนโยน คุณพ่อกับคุณแม่จะให้น้องร่วมมือเรื่องที่เกี่ยวกับคุณพงศูนย์เหรอคะ เด็กสาวซักถามอีกด้วยความสงสัย มารดาจึงตอบแทนว่า จ้ะ เกี่ยวกับคุณพงศูนย์ของพี่น้อยของน้อง คุณแม่จะให้น้องร่วมมือเรื่องอะไรคะ ปริยานุชถาม ครั้นแล้ว เธอต้องตะลึงงันเมื่อได้ยินมารดาตอบว่า แม่กับพ่อจะขอให้น้องไปช่วยไปสุริยาน้อยแทนพี่น้อย จบบทที่สี่